สรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันที่ 23 กรกฎาคม SET Index ปรับตัวลดลงเกิดสัญญาณขายทางเทคนิคที่โซนแนวต้าน 1,220 ซึ่งเรากำหนดให้เป็นเป้าหมายสำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบนี้ การปรับตัวลดลงมาทดสอบแนวรับที่ระดับ 1,190 หากตัวของ SET Index ปรับตัวลดลงไปเคลื่อนไหวต่ำกว่า 1,190 เราคาดว่าแนวโน้มในระยะสั้นยังมีโอกาสลงต่อไปทดสอบแนวรับที่ 1,180 แล้วก็ 1,160 เป็นแนวรับสำคัญสำหรับการปรับฐาน ในขณะที่การดีดกลับในระยะสั้นจะมีแนวต้านอยู่ที่ 1,200 จุดเป็นด่านสำคัญ หุ้นในทางเทคนิคที่น่าสนใจประจำวันนี้ ตัวแรกก็คือตัวของ OSP ราคาหุ้น OSP หรือตัวของโอสถสภาปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิค ไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 17 บาท เราคาดว่าแนวโน้มของราคาหุ้น OSP น่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นทะลุผ่านแนวต้านสำคัญเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ระดับ 17.6 แล้วก็ 18 บาท แนะนำซื้อตัวของ OSP โดยมีแนวรับอยู่ที่ 16.7 แล้วก็ 16.4 แต่หากราคาหุ้นปรับตัวลดลงต่ำกว่า 16.20 ลงไป เราแนะนำให้ stop loss การเข้าซื้อตัวของ OSP อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของ PSG แนะนำซื้อราคาหุ้น PSG ปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณซื้อทางเทคนิคพร้อมด้วยปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างแข็งแกร่ง หลังจากที่ราคาหุ้นสามารถฟื้นตัวเหนือจุดต่ำสุดเดิมเนี่ยกลับขึ้นไป เราคาดว่าแนวโน้มของราคาหุ้น PSG ยังมีโอกาสขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ระดับ 1.40 แล้วก็ 1.47 เป็นแนวต้านสำคัญ แนะนำซื้อตัวของ PSG โดยมีแนวรับอยู่ที่ 1.27 และ 1.22 แต่หากราคาหุ้นปรับตัวลดลงหลุดแนวรับที่ 1.14 ลงไป เราแนะนำให้ stop loss การเข้าซื้อตัวของ PSG ออกไปก่อน S50 U25 ปรับตัวลดลงเกิดสัญญาณขายทางเทคนิคหลุดแนวรับที่ 778 แล้วก็ 780 ลงไป หลังจากปรับตัวเพิ่มขึ้นเข้าใกล้แนวต้านที่บริเวณ 790 เราคาดว่าแนวโน้มในระยะสั้นของตัว S50 U25 ยังมีความเสี่ยงในการปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับถัดไปที่ระดับ 760 แล้วก็ 750 ดังนั้นแนะนำ Open Short สำหรับตัวของ S50 U25 โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 775 และ 778 เป็นจังหวะของการ Open Short แต่หากราคาของตัว S50 U25 ปรับตัวเพิ่มขึ้นเหนือระดับ 780 ขึ้นไป เราแนะนำให้ Stop Loss การ Open Short ในส่วนของตัวทองคำราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ 3,440 ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเดิม แล้วก็เป็นแนวต้านสำคัญสำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบที่ผ่านมา หลังจากฟื้นตัวเหนือแนวรับของเส้นแนวโน้มขาขึ้น ทำให้แนวโน้มของราคาทองคำยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ระดับ 3,500 และมีโอกาสขึ้นไปได้ถึงโซน 3,700 เหรียญ ดังนั้นในฝั่งของตัว GO U25 เรายังแนะนำให้ Open Long โดยมีแนวรับอยู่ที่ระดับ 3,450 แล้วก็ 3,440 เป็นจังหวะของการ Open Long โดยมีแนวต้านที่ 3,500 กับ 3,530 เป็นแนวต้านสำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้นในระยะสั้น Stop Loss การ Open Long